นะครับลำก่อนแบบประยุกต์ใส่ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับแบบรูปแบบใหม่กันละกันเนาะ โอ้คือมาโฮมกันกับรถแห่พอดีเนาะบัดนี้เนาะ โอ้โอ โอ้ ละเนาะ เอาละในขณะนี้หมอลำคูหมอลำก่อนขึ้นหานไม่ก่อนเดินทั้งหมดขอสำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทให้แล้วจังมาสาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นี่คือคุณพระรัตนตรัยวากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมจังว่าคุณเอ๋ยคุณคุณพระศรีอริยเมตไตรโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากาง มาเลื่อม มาเทียม ไว้ โอ้ยลานอ พระคุณเอ๋ย เอาวันนี้เดินแบบประยุกต์ใส่เสียงดนตรีไปเลยอาจารย์ดนตรีครับว่าเป็นการเสียเวลานะครับขึ้นตอนนี้ก็เปิดงานกระโดดแล้วนะครับเอาข้อมูลความซื่นปากตอนพี่น้องนะครับในมวลมวลซืนน้ำกันรอบที่แรกแค่เกมันย่อย้อนป้อนอ่อนๆสะกอนกันแล้วกันครับ อายับเข้ามาเด้อทีมงานผู้บักมวล อันผู้ใดบ่ย่านผัวเส้นหนาเวทีครับผม แม่นว่าเด้อนางสาธุเด้อข้าขนบนอบนิ้วทุนเกตเกษานึกถึงคุณกูบายแผ่กุ้มปกเก่าคุณนั้นเด้อคุณประสงค์องค์เจ้าทางสับไม่มาเหลี่ยมไม่มาเทียมแถบข้างคุณแก้วทุกประการไว้แล้วไปเบิดทุกด้านเท่าทั่วโลกาให้มาสู่สักซอยป่องปกป้องทั้งสองเพื่อเจ้าเวดาพ่อละแม่ลูกละก็แปรแป้นพื้นยามเข้าว่าก่อนวันนี้เด้อวันนี้ลูกเดือดร้อนมาล้ำซอยงานบุญขอพระคุณ ทั้งไหลแนะนำลำบางมาเทียมสองกับเวลาลำลองแอวเดียวนี่เสร็จละปทุลาแล้วตั้งมาขึ้นสู่วงขอเส้นเดินเส้นไปเบิดสู่ส่งโค้งขอบจากบานให้บันดาลหัวคิดดังแก่ประสงค์มุ่งอย่าได้มีแนวอยู่ให้ลำดีกากันมือนี่ลำเสิงกันยาได้พิษพลาดพังหลังหน้ายาหลงให้คนสาวาปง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 เท่าตัวปัตตพีคุณพระศรีอริยเมตไตรยาศิไลวางวิทจะมีเบนต้องสนองนำคำซอยให้มาคอยปิดทักข้าเวลาโอ้ยก่อนอย่าเสียแม่นเดือดร้อนบทบาทกแสดงให้มาแปลงให้มาสู่ลำดูกระผมบางมาแปลงทางให้จะลงไหลทางยืนยำผมยืนต่อสู่ความดูให้เลื่อนไหลขอเส้นเส้นตั้งแต่ปะทอนแต่ตะทิศแดนตะวันเวสสุวรรณอุทลาเมขลาดวงใสพระคอยหลิงเยี่ยมเทียมคิงแก่ได้ห่างจงมาแปลงหนทางให้ผู้ข้านึกใด นึกได้ให้ไว้เร็วเรือนไหลเรือนไหลไว้เร็วเรือนไหล อาป้อนน้ำตาลบัดนี้ประกาศศรัทธาเจ้าภาพ วายอยังคู่เสร็จสับเรียบร้อย สิทธิดีระลึกถึงคุณผู้เข้าผู้สั่งผู้สอน บัดนี้หันมาไหว้พี่น้องบ้านเฮาครับผม ผู้สั่งน้ำทำบุญ ผู้ป้อนอาหารซอยกันเมื่อนี้เนาะ เฮ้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  แม่นว่าเด้อนางสัทธาเจ้าเพิ่นทำท่านแก่ใจคนกะหลายมากล้นมาโตงานทุกหมู่บ้านส่งข้าวไปหาบอกเวลาทำบุญห่วมกันวันนี้พอลงเหลือป่าเอาอาดองปีใดมือสันวันนี้ก็เลยตกแต่งตั้งเตรียมพร้อมสู่แนวตกแต่งแล้วครบเครื่องกองบุญลงทุนไปทอใดบ่มีบุญละบ่ใส่ปานแก่บ่มีแนวเครื่องคุณสมกับบาทำบุญบ่ได้ขัดได้ของกระบกพ้องอย่างใดทั้งบ้านเหนือทั้งบ้านไตไหลหลังมาโหบ่สมใจมาเครื่องกินของใจจักแกงจักต้มขนมนัวขวไก่จักลาบใส่เบียกระทึงก้อยใส่บีดอกจากนี้เรามีเครื่องของหวานเอามากินเอามาทานเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่สมเพิ่นห่างสมเพิ่นมีอุทิศบุญส่วนนี้ให้สมดำดังหวังขอบละพระคุณแม่นอีกครั้งนี้พอใหญ่ใจบุญขอบพระคุณเดินได้ผมมาวันนี้ดีบ่ดีก็ให้พากันยองมอละมาฉลองให้พี่น้องเหมือนสื่อให้มันคึกคืนวันนี้มวนกันตัวผมละขอบคุณพ่อแม่ตัวผมขอบคุณพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มาฟังหมอลำ บางคนละมาตั้งแต่เช้าบางคนก็มาตั้งแต่เช้าละมาเชียร์หมอลำผมขอขอบคุณ เป็นบุญและวาสนาเป็นบุญและวาสนาได้จ้างผมมาผมขอขอบคุณ วันนี้เจ้าภาพใจบุญ วันนี้เจ้าภาพใจบุญผมขอขอบพระคุณที่จ้างผมมาลำหัวอกช้ำชีวิตหมอลำละมันต่อยมันต่ำหัวอกช้ำชีวิตหมอลำละมันต่อยมันต่ำถึงปองลำปองปอนป่านั่นก็พอดีขอบคุณละทุกคนที่นี่ขอบคุณทุกคนที่นี่ทั้งน้องและพี่ผมขอขอบคุณโปรดจงเกื้อหนุนคำจนขอพึ่งใบบุญและแฟนๆทุกคน หมอลำเลือดศิลปินน้ำตาและรินละลำบากลำบนร่อนเล่ไปถูกแห่งหนร่อนเล่ไปถูกแห่งหนขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาศรัทธาเจ้าบ่มีใจเผยแผ่ขอบพระคุณพ่อแม่ถึงญาติพี่น้องตะลุงป่าสุคนบุญบางลนได้มาห่วมศรัทธาไปหาหลานมาลำคำขึ้นยืนก่อนหมอลำก่อนบ่หอนคือลำสิ่งบ่ตำหลักความจริงบ่มีเด้งมีหอนใส่แต่ก่อนล้วนๆตะลุงบ่วนใส่แค่ดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณก็ฟังหมอลำกลอนวันนี้ผมขออวยพรวันนี้ผมขออวยพรให้เจ้าภาพถาวรและมีเงินเป็นก่อ นึกทองให้ไหลมาเทมานึกทองให้ไหลมาเทมาทางข้าวทางป่าให้ไหลมาเต็มบ้านมีแต่สุขและเกษมสำราญมีแต่สุขและเกษมสำราญขอเจ้าดลบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้ยามีโลกมีภัยมาไก่มาผ่านอวยพรให้ยามีโลกมีภัยมาไก่มาผ่านให้ได้กินได้ท่านสนุกนับแต่แบ่งเงินล้านใส่กระเป๋าใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋า อาอวยพรให้ศรัทธาไทยผู้ท่านทอดใจใสปอดดังแก้วแนวเสาหันบ่มี ไผป้อนนาหันมือนี้ให้บุญลังไหลมาเด้อ คือจังกับคงค่าวาลีบ่ขัดเคือมังนามใจใสงามจะมีเสาบุญน้ำเทียมทุกก้าวยางมีความสุขอยู่สั่งเงินคำแก้วไหลมาเอาเดินอีกจักก่อนครับผม ขอบคุณครับ ฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาพวกหมอลำกามาพร้อมกันทั้งคู่ฟังก่อนหมู่ลาพี่น้องปองไปทางพวกเจ้าพวกนายผู้มาฟังกับฟังพี่น้องปองฟังยังบ่เข้าใจบ้างก็ยังสงสัยขาในขาดอกจักสื่อจังว่าใจดอกหมอลำนี่ก็ดีโตของผมนี่ตีที่เราใช้เด้อพ่อมือนี่ได้มาสู่ต่อกับหมอลำผู้งิงนี่ล่ะครับหมอลำโตจริงบ่แม่นผมอวดอ้างพวกศรัทธาเพิ่นไปจ้างบอกวงตรงตัวบ่แม่นหมอลำลูกขี้กาขี้ไก่ผมเป็นหมอเด้อลำใหญ่ซื้อกองเบหาเบิ่งเอาสาทางสูงทางต่ำลูกบ่เขาบ่กำบ่อ้วนบ่พี่เบิ่งเอาตีกะเบิ่งลำให้ข้าคันผู้ใจบ่มักไก่จะเป่าทันตีลำบ่ดีกะอภัยลำแน่เด้อย่าแม่ละพี่น้องปองไปก็ท่านนำหลายๆกันผมลำบ่มวนเถิกวันนวลกะสินวลให้สมมักสมหมายรอถ้าฟังเด้อปันป่ายเด็กมาจากสิเลงท่านเขาเก่งท่านผมเก่งเขาทกผมสองหอดยกหนึ่งหอดยกสองยกสามยกสี่พ่อขี้ก็สิขี้พ่อโคมก็สิโคมพ่อจูมต้องจูมพ่อทังต้องทังเสมือนมวยสังลาขึ้นสู่เวทีที่แหลกอีหลีสีเบิ่งไล่กันก่อนปัดที่หลังจังคอยปอนมัดออกจังจังเล่นสอดนา ลิ้นศอกหลังศอกคู่ศอกเดียวให้ขี่กับเงียวไหลออกเป็นเล่าบ่แม่นโตกะเฮาบ่วอนเขากับเพิ่นล่อตาปังเด้อไปเกินคุณพ่อสัตว์ผมล่อตาปังคารมแอกทางแอกทาลูกของผมมันกะบ่สง่าดอกหมอลำกูไซบ่คือหมอคุณนายร่างกายเพิ่นเพิงเลือกนางงามเพิ่นก็ได้ที่หนึ่งเพิ่นตัวคุณหนาวละวันถ้วยขาวสองใบลองสองโตของผมมันกะลูกบักทองพี่ปั่นหลุดมือจังไหนสิคือนางงามนอแม่เบิ่งเอาแน่บอนได้กะได้เบิ่งบอนได้กะไล่ดำมืดเลือดโตกะดำเจ็ดมืดเจ็บพ้นเขียวปะลิงบ่คือหมอผู้ยิงขาวป้านไข่ไก่ขาดปอนมเพิ่นกะใหญ่เต็มอกเต็มอ่างปัดนมผมหยางบางบางแอดแลดจักแม่นมนอแต่อีหยังคุณลุงบ่ใหญ่บ่สูงคือของเขาหนอเอาเบิ่งต่อต่อสวดทรงงงเอวเอาเบิ่งเป็นแถวลงไปทองน้อยสิเห็นบอนห้อยต้องแต่งสองเอิดปรากฏมันจังบ่ทันเล่ามาว่าเพิ่นว่าของมีค่าของคำของคุณถ้าเปิดเอาบุญบ้านน้องยำเต่าเบิ่งหัวเขากกแข้งกกขาเบิ่งจังหวะบาดลำบาดย้อนเบิ่งบาดฟ้อนบาดสร้างเทียมเงาสิถือกับเขาอาจารย์หรือบ่ลูกบ่งามก็ตามถอดนอพ่อว่าตั้งแต่ลำดีเบิ่งเอาตีนี่ละคนงามสร้างเบิ่งสองข้างแอวบางของแข้งยางกะสีดองแดงพ่อใส่แต่แอวแอวมานั่นแอวมานั่นผู้ใดมากกับบ่ทอแอวมานั่นผู้ใดมากกับบ่ทอคันได้จับและย่อจับและย่อสิเห็นฟ้าสำแขนสำแขนสิเห็นฟ้าสำแขนเด้อ อ้าวขอบคุณสำหรับผู้ลูกก่อนก่อน